สวัสดีครับ ในคลิปนี้นะครับก็จะนำนักเรียนนะครับไปดูข้อสอบวิชาสามัญฟิสิกส์นะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ซึ่งก็จะอยู่ในบทเรียนเรื่องฟิสิกส์นิวเคลียร์นะครับ โดยอยู่ในเรื่องครึ่งชีวิตนะครับ แต่ก่อนอื่นเนี่ยก็อยากให้นักเรียนลองอ่านนะครับประวัตินักวิทยาศาสตร์ที่สำคัญนะครับ เป็นบุคคลสำคัญที่มีชื่อเสียงนะครับ คนหนึ่งนะครับ แต่ว่านักเรียนอาจจะยังไม่ค่อยรู้จักนะครับ ก็ลองให้นักเรียนเอาอ่านดูนะครับ แต่ในที่นี้ขออนุญาตไม่อธิบายนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวคลิปจะยาวมากเกินไปนะครับ ลองอ่านดูนะครับเผื่อสนใจนะครับ โดยที่รูปภาพแล้วก็ข้อความนะครับ เอามาจากหนังสือเล่มนี้นะครับ เราไปดูข้อสอบกันเลยนะครับ ข้อสอบข้อนี้เขาบอกว่านิวเคลียสของธาตุ X นะครับ สลายตัวด้วยเวลาครึ่งชีวิตเท่ากับ T นะครับ ไปเป็นนิวเคลียสของธาตุ Y ซึ่งเสถียรนะครับ เมื่อเริ่มต้นเนี่ยไม่มีธาตุ Y อยู่เลยนะครับ ต้องรอนานเท่าไหร่นะครับ ถึงจะมีจำนวนนิวเคลียส Y เนี่ยเป็นเจ็ดเท่าของจำนวนนิวเคลียส X นะครับ โจทย์ข้อนี้นะครับเขาบอกครึ่งชีวิตมานะครับ เท่ากับ T นะครับ โดยที่เขาบอกว่านิวเคลียส X นะครับ สลายตัวเนาะก็คือเป็นเป็นธาตุกัมมันตรังสีเนาะเพราะว่านิวเคลียสไม่เสถียรถูกไหมครับ มันก็สลายตัวนะครับ มันอาจจะ radiate ให้รังสีอะไรออกมาก็ไม่ทราบนะครับ แต่ว่าพอมา radiate แล้วเนี่ยนิวเคลียสของธาตุ X นะครับ มันกลายเป็นนิวเคลียสธาตุ Y นะครับ ซึ่งเป็นนิวเคลียสที่เสถียรแล้วนะครับ ก็จะไม่สลายตัวต่อเนาะนะครับ เพราะนั้นเนี่ยประเด็นก็คือว่านิวเคลียส X นะครับ สลายเป็นนิวเคลียส Y นะครับ ทีนี้เขาถามว่ารอนานเท่าไหร่นะครับ ถึงจะมีจำนวนนิวเคลียส Y เป็นเจ็ดเท่าของจำนวนนิวเคลียส X นะครับ ประเด็นสำคัญอยู่ตรงที่ว่าจำนวนนิวเคลียส Y เนี่ยครับ มันก็คือจำนวนนิวเคลียสของ X ที่สลายไปถูกไหมครับ อ่า ถ้านักเรียนอันนี้จับประเด็นได้ก็จะทำข้อสอบข้อนี้ได้อยู่แล้วนะครับ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยถ้าเกิดว่านักเรียนเนี่ยยังไม่รู้ต้องใช้สมการไหนเนาะ มันเกี่ยวข้องกับครึ่งชีวิตใช่ไหมครับ ก็จะมีสองสมการให้นักเรียนเลือกนะครับ เพราะว่าเคยเรียนมาก่อนเนาะสองสมการนี้ถูกไหมครับ โดยที่แลมดาเนี่ยก็คือค่าคงที่ของการสลายตัวนะครับ T คือครึ่งชีวิตนะครับ อันนี้ก็คือ log สองนะครับ โดยที่ log เนี่ยเป็น natural log นะครับส่วนสมการนี้ n คืออะไรครับจำนวนนิวเคลียสที่เหลืออยู่ณขณะนั้นนะครับ n ศูนย์ก็คือจำนวนนิวเคลียสเริ่มต้นนะครับ ส่วน n เล็กเนี่ยก็คือเวลานะก็คือจำนวนเท่าของครึ่งชีวิตนะครับ ดังนั้นเนี่ยโจทย์ข้อนี้เนี่ยเขาไม่ได้พูดถึงค่าคงที่ของการสลายตัวนะครับ ดังนั้นเนี่ยสูตรซ้ายก็พักไว้ก่อนนะครับ ลองมาดูสูตรขวานะครับคิดว่าน่าจะพอใช้ได้เนาะ ทีนี้เนี่ยเราลองดูนะครับเนื่องจากว่ามันเกี่ยวข้องกับจำนวนนิวเคลียส y เนาะจำนวนนิวเคลียส y เนี่ยก็คือจำนวนนิวเคลียสของ x ที่สลายไปถูกไหมครับ เพราะนั้นเนี่ยเราก็ลองตั้งสมการดูเลยนะครับ ปกติเนี่ยจำนวนนิวเคลียสที่เหลืออยู่นะครับ ก็จะเท่ากับจำนวนนิวเคลียสเริ่มต้นถูกไหมครับ แล้วก็ลบทิ้งด้วย ลบด้วยจำนวนนิวเคลียสที่สลายไปใช่ไหมครับ เพราะนั้นเนี่ยจำนวนนิวเคลียสที่สลายไปเนี่ยก็คือจำนวนนิวเคลียสของธาตุ Y นะครับ ส่วนจำนวนนิวเคลียสที่เหลืออยู่เนี่ยก็คือจำนวนนิวเคลียสของของ X ที่เหลืออยู่ณขณะนั้นนะครับ ซึ่งจากโจทย์เนี่ยเขาบอกว่าณเวลาที่สนใจนะครับ จำนวนนิวเคลียสที่เหลืออยู่เนี่ย ให้เป็น n นะครับ โดยที่จำนวนนิวเคลียสเริ่มต้นเนี่ย ให้เป็น n ศูนย์แล้วกันนะครับ จะได้สอดคล้องกับสมการที่เราจะใช้เนาะ ส่วน n ตรงนี้เนี่ยก็สอดคล้องกับสมการที่ต้องใช้เหมือนกัน ก็คือจำนวนนิวเคลียสที่เหลืออยู่นะครับ ส่วนจำนวนนิวเคลียสที่สลายไปเนี่ย อันนี้สนสนใจตอนที่มันทำไมครับ นิวเคลียส y เนี่ยเป็นเจ็ดเท่าของที่เหลืออยู่ถูกไหมครับ เพราะนั้นเนี่ย ซึ่งก็คือ เจ็ด เอ็น นั่นเองถูกไหมครับ เพราะว่าอันนี้เนี่ยจำนวนนิวเคลียสที่เหลืออยู่เท่ากับ n เนาะ เพราะนั้นเนี่ยจำนวนนิวเคลียส y เนี่ยก็คือเป็นเจ็ดเท่าของนิวเคลียส x ที่เหลืออยู่นะครับ เพราะนั้นเนี่ยเราก็จะพบว่า พอเราย้ายข้างสมการแล้วเนาะ n ศูนย์ก็เท่ากับ แปด เอ็น นะครับ ทีนี้เนี่ยเราก็จัดไปเลยนะครับ แทนลงไปในสมการนะครับ โดยที่ n ศูนย์เนี่ยเท่ากับ แปด เอ็น นะครับ เพราะนั้นเนี่ย n สองข้างก็ตัดกันไปนะครับ เราก็สามารถหาค่า n เล็กได้นะครับ ซึ่งแน่นอนว่า n เล็กเนี่ยมีค่าเท่ากับสามนะครับ ซึ่งก็คือหมายความว่า เป็นสามเท่าของครึ่งชีวิตถูกไหมครับ โดยที่ครึ่งชีวิตเนี่ยโจทย์ให้มาว่าเท่ากับ t ดังนั้นก็คือตอบ สาม ที แน่นอนนะครับ เพราะนั้นเนี่ย เราต้องรอนาน สามช่วงครึ่งชีวิตนะครับ หรือว่า สาม ที จำนวนนิวเคลียส y เนี่ย จึงจะเป็นเจ็ดเท่าของจำนวนนิวเคลียส x ณขณะนั้นนะครับ เพราะนั้นเนี่ยโจทย์ข้อนี้เนี่ยทำตรงไปตรงมาแบบนี้นะครับ ก็จะใช้เวลาคิดไม่นานนะครับ น่าจะไม่เกินสองนาทีนะครับ ทีนี้เนี่ยแต่ถ้าเป็นผมเนี่ยผมก็จะใช้วิธีเดาเลขเอานะครับ เนื่องจากว่าผมเนี่ย เดาว่า คำตอบเนี่ยไม่น่าจะใช่สองข้อแรกเพราะว่าทำไมครับ มันเลขไม่ลงตัวเนาะมันเป็นจุดทศนิยมนะครับ มันเป็นเศษส่วนถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเอามาแทนค่าลงสมการหรือมาคิดเลขแล้วเนี่ย มันไม่น่าจะใช่นะมันยุ่งยากใช่ไหมครับ มันมันดูมันดูไม่น่าใช่ เพราะนั้นเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราเราเดาว่าตัวเลขเนี่ย มันเป็นจำนวนเต็มเท่าของครึ่งชีวิตเนี่ย เราก็ลอง ทำดูก็ได้นะครับ สมมติว่าเริ่มต้นเนี่ยมีนิวเคลียส x นะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับ ถ้าผ่านไปครึ่งชีวิตนะครับ มันก็จะเหลือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าผ่านไปอีกหนึ่งช่วงครึ่งชีวิตก็จะเหลือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถูกไหมครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยจากโจทย์เนี่ยเขาบอกว่า สาม ที เนี่ยเป็นจำนวนเต็มถูกไหมครับ เพราะนั้นเนี่ยอันนี้หนึ่ง ที อันนี้ สอง ที เราก็ลองไปถึง สาม ที ก็ได้นะครับ เพราะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเวลาผ่านไปอีกหนึ่งช่วงครึ่งชีวิตใช่ไหมครับ มันก็จะเหลือ นิวเคลียสของธาตุ X นะครับ สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ถูกไหมครับ อันนี้ใช้วิธีหารสองไปเรื่อยๆเนาะนะครับ เพราะนั้นเนี่ยอันนี้จะเห็นว่า เมื่อเวลาผ่านไปเท่าไหร่ครับ t บวก t บวก t ก็คือ สาม ที นะครับจำนวนนิวเคลียส x ที่เหลืออยู่นะครับ ก็คือ สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดังนั้นเนี่ยแสดงว่าจำนวนนิวเคลียส x นะครับ สลายไปเท่าไหร่ครับ สลายไป แปดสิบ แปดสิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็คืออันนี้คืออะไรครับ อันนี้ก็คือจำนวนนิวเคลียสของธาตุ y นั่นเองนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราก็จะเห็นว่า สิบสองจุดห้า ถ้าเกิดเอาไปคูณ เจ็ด ใช่ไหมครับ มันก็ได้ แปดสิบเจ็ดจุดห้า พอดีนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ตอบ สาม แน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าบางทีเราทำโจทย์แบบนี้นะครับ บางที choice พวกนี้เนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่าไม่น่าใช่ เพราะว่าถ้าไปตอบสองข้อนี้เนี่ยมันจะวัดคณิตศาสตร์มากเกินไป มันจะไม่นัดวัดความรู้ทางฟิสิกส์นะครับ เราก็เลยลองทำดูเล่นๆนะครับ ซึ่งทำดูแล้วเนี่ยมันก็ตรงกับตัวเลือกที่ เขาให้มาเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีเราเดาเอาก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็หวังว่านักเรียนจะเข้าใจข้อนี้นะครับ แล้วเราพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ